มาวิเคราะห์ตัวอย่างแรกของ House of the Dragon แบบไม่สปอยกันค่ะ เนื้อเรื่องใน House of the Dragon จะเกี่ยวกับสงครามกลางเมืองชื่อ Dance of the Dragons ซึ่งจะเกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์ใน Game of Thrones ประมาณ 150 ปี หลาย ๆ อย่างในแผ่นดินเวสเทอรอสก็จะต่างจากในตอน Game of Thrones มากมายเลย สิ่งที่เราจะพูดทั้งหมดในคลิปนี้จะเป็นการแปลความหมายของภาพและบทพูดจากจ็อบเอง และจ็อบจะอธิบายเสริมคร่าว ๆ เรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้าสงคราม เพราะฉะนั้นจะไม่เป็นการเปิดเผยเนื้อหาในซีรีส์แน่นอนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วลองไปฟังกันค่ะ What is this brief mortal life if not the pursuit of legacy? เราจะมีชีวิตอันแสนสั้นนี้ไปเพื่ออะไร ถ้าไม่ใช่เพื่อสร้างตำนาน ประโยคเปิดของทีเซอร์ตัวแรกของซีรีส์ House of the Dragon เป็นคำพูดของ Corlys Velaryon หรือที่เรียกกันว่า Sea Snake นะคะ เหมือนเป็นการปูความคิดของตัวละครแต่ละคน ว่าจะลุกขึ้นมาทำสงครามกันเพื่ออะไร เพราะว่าเขาไม่ได้รักตัวกลัวตาย แต่เพราะอยากให้ชื่อของตัวเองถูกบันทึกในประวัติศาสตร์มากกว่าค่ะ ฟังแค่นี้ก็รู้สึกฮึกเหิมพร้อมรบกันเลยใช่ไหมคะ จากฉากนี้เราก็จะเห็น Dragonstone ค่ะ ตอนที่ตระกูลทาแกเรียนอพยพมาจากโอลด์วาลีเรีย เขาก็มาอยู่ที่ Dragonstone นี้ โดยที่ไม่ได้สนใจการเมืองอะไรของเวสเทอรอสเลยเป็นเวลาหลายปี ก่อนที่เอกอนผู้พิชิตจะตัดสินใจรวบรวม7อาณาจักรให้เป็นหนึ่งเดียว แล้วก็ตั้งตัวเป็นกษัตริย์นะคะ หลังจากนั้นตระกูลทาแกเรียนก็จะใช้ชีวิตส่วนมากที่ King's Landing แต่เวลาอยากจะพักผ่อน เขาก็จะกลับไปที่ Dragonstone กัน ที่นี่ก็เลยยังมีคนอยู่คับคั่ง มีเมืองด้วยนะคะ ไม่เหมือนในตอน Game of Thrones ที่ถูกปล่อยเกือบจะร้างๆแล้ว ที่นี่ก็จะเป็นหนึ่งในโลเคชั่นหลักของซีรีส์เลยค่ะ ฉากนี้เป็นมังกรบินอยู่เหนือ Red Keep ใน King's Landing ค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นมังกรตัวไหนนะคะ เพราะว่าในเรื่องจะมีมังกรทั้งหมด 17 ตัวเลย หลายๆตัวก็จะได้มาอยู่ใน King's Landing ด้วย คือจริงๆ แล้วที่อยู่หลักของมังกรทั้งหลายเนี่ยจะอยู่ที่ Dragonstone เป็นแหล่งที่อยู่ตามธรรมชาติของเขาอะค่ะ แต่พอมาสร้างเมืองหลวงที่ King's Landing ก็มีการสร้าง Dragon Pit ขึ้นในรัชสมัยของเมกอร์ให้เป็นที่อยู่ของมังกรของตระกูลทาแกเรียนที่อยู่ในเมืองนี้ แล้วก็สร้างเสร็จในรัชสมัยของ King Jaehaerys นะคะ Dragon Pit เป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดใน King's Landing ผลาญงบประมาณไปมากเลย แต่ตอนที่เราดู Game of Thrones มันกลายเป็นซากปรักหักพังไปแล้ว ก็น่าเสียดายนะคะ หนึ่งในผู้ที่มาแสดงความจงรักภักดีกับเรเนริส ทาแกเรียนก็คือริคคอน สตาร์ก หลังจากที่เอกอนผู้พิชิตยึดครองแดนเหนือได้สำเร็จ บ้านสตาร์กก็ไม่ค่อยจะมายุ่งอะไรกับทางใต้เท่าไหร่นะคะ ก็จะมีการต้อนรับกษัตริย์ทาแกเรียนที่วินเทอร์เฟลบ้าง ตอนที่พวกกษัตริย์เดินทางมาเยี่ยมชมแผ่นดิน หรือว่า Lord of Winterfell ก็จะเดินทางมาประชุมสำคัญสำคัญที่ทางใต้บ้างแค่นั้น คนในตระกูลสตาร์กก็มีนิสัยแบบแข็งกระด้างห้าวหาญตามสไตล์ชาวเหนือเหมือนเดิมค่ะ ในช่วงซีรีส์นี้ Lord of Winterfell ก็คือ Rickon Stark ชื่อเดียวกับลูกชายคนเล็กของ Ned Stark คนที่วิ่งซิกแซกไม่เป็นนะคะ อีกคนหนึ่งก็คือบอมุนเบราเธียน สำหรับบ้านเบราเธียนเนี่ย ความสัมพันธ์กับตระกูลทาแกเรียนต่างจากสมัย Game of Thrones มากเลยนะคะ ต้นตระกูลบาราเธียนคือลอร์ดโอริสบาราเธียน เป็นน้องชายต่างแม่ของเอกอนผู้พิชิต เป็นนักรบที่สู้เคียงบ่าเคียงไหล่ แล้วก็เป็นมือขวาของเอกอนด้วย และระหว่างนั้นก็ยังมีการแต่งงานกันระหว่างสองตระกูลนี้อีก เรียกว่าความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมาก ส่วนบอมมุนคนนี้ก็เป็นเหลนของลอร์ดออริสต้นตระกูลค่ะ เสียงเขาเนี่ยเท่สุดๆ ดูมีพลังตามแบบฉบับของ Lord of Storm's End จริงๆนะคะ ภาพนี้ก็คือเดมอนทาแกเรียนใส่ Gold Cloak ผ้าคลุมสีทองที่เป็นสัญลักษณ์ของ City Watch หรือพูดง่ายๆก็คือกรมตำรวจของ King's Landing ค่ะ สมัยก่อนพวกตำรวจพวกนี้ก็คือเหมือนมีไปอย่างนั้นนะคะ ไม่ค่อยจะมีความสามารถปราบปรามผู้ร้ายก็ไม่ได้ ได้เดมอนนี่แหละที่มาปฏิรูป ฝึกฝนจับใส่ผ้าคลุมสีทอง จนสามารถทำหน้าที่ได้อย่างดีในที่สุดค่ะ Men will sooner put the realm to the torch than see a woman ascend the Iron Throne. ชายทั้งหลายคงยินดีที่จะเห็นแผ่นดินมอดไหม้เสียดีกว่าที่จะได้เห็นผู้หญิงครองบัลลังก์เหล็ก ประโยคนี้พูดโดยเรนิสทาแกเรียน พูดกับเรเนราทาแกเรียน ก็คือป้าพูดกับหลานนะคะ ในอาณาจักรทั้ง 7 ผู้ปกครองแผ่นดินเกือบทั้งหมดเป็นผู้ชาย ยกเว้นแค่ดอนแคว้นเดียวที่ยอมให้ผู้หญิงปกครอง โดยไม่ได้ใช้ชื่อเป็น queen แต่ใช้เป็น Princess of Dorne สามารถปกครองได้แทนผู้ชาย ส่วนแคว้นอื่นๆ ผู้ชายยังเป็นใหญ่อยู่ การที่จะมีผู้หญิงสักคนได้ครองบัลลังก์กลายเป็น queen ไม่น่าจะใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆค่ะ ต้องฝ่าฟันความคิดและขนบธรรมเนียมโบราณ ไว้เราไปเอาใจช่วยในซีรีส์กันค่ะ โต๊ะตัวนี้จะอยู่ในห้องที่เรียกว่า The Chamber of Painted Table หรือห้องแผนที่เวสเทอรอส โดยที่ถูกเอกอนผู้พิชิตสั่งให้ทำขึ้นมาเพื่อศึกษารายละเอียดของเวสเทอรอสว่ามีเมือง มีแม่น้ำ มีภูเขาอะไรบ้าง ก่อนที่จะเข้ายึดครอง7อาณาจักร แล้วก็เป็นโต๊ะที่ใช้วางแผนการรบมาหลากหลายสมัยมาก จนถึงตอนที่เดเนริสหรือแม่มังกรของเรามายึดดราก้อนสโตนก็ยังใช้โต๊ะนี้วางแผนอยู่เลยค่ะ รูปนี้เป็นปราสาทฮาเรนฮอลล์ที่จะใช้เป็นสถานที่จัดการประชุมเรื่องการเลือกรัชทายาทนะคะ เมื่อก่อนฮาเรนฮอลล์เป็นปราสาทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเวสเทอรอส มีหอคอยอยู่ 5 อัน แข็งแกร่งที่สุด ป้องกันการโจมตีได้ดีที่สุด แต่ถูกเพลิงของเบลเรียน มังกรของเอกอนผู้พิชิต เผาทำลายจนเหลือแต่ซากแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นปราสาทนี้ก็ถูกเปลี่ยนมือไปยังตระกูลหลายตระกูล แต่ไม่มีใครอยู่ได้นาน เหมือนว่ามันจะเฮี้ยนๆนะคะ ใน Game of Thrones ปราสาทนี้ก็ถูกไทวินแลนนิสเตอร์ยึดไว้เป็นฐานทัพเพื่อสู้กับร็อบสตาร์กตอนช่วงซีซั่น2 ที่เขาไปเจอกับอาญาก็คือที่นี่ค่ะ We play an ugly game. You have the determination to win it. เราเล่นเกมที่น่ารังเกียจ และลูกมีความตั้งใจที่จะเอาชนะให้ได้ เป็นคำพูดของออตโตไฮทาวเวอร์ที่พูดกับลูกสาวอลิเซนต์ไฮทาวเวอร์ โดยทั้งสองคนนี้เป็นผู้เล่นคนสำคัญของสงครามครั้งนี้ค่ะ ฉากนี้คือ Driftmark เป็นเกาะเล็กๆ ใกล้ๆกับ Dragonstone เป็นบ้านของตระกูล Velaryon นะคะ ตระกูล Velaryon นี่เป็นตระกูลเก่าแก่จากโอลด์วาเลเรีย มีลักษณะผมสีเงินตาสีม่วง คล้ายๆตระกูลทาแกเรียน แต่ไม่ได้เป็นผู้ขี่มังกรนะคะ ในซีรีส์นี้เขาให้ตระกูลนี้มีผิวดำ แล้วก็ผมออกจะ dreadlock นะคะ ดูเท่มากเลยคือจ๊อบชอบทรงนี้มากจริงๆ ตระกูลนี้จะถนัดการเดินทางและการรบโดยทางเรือ แล้วก็เป็นตระกูลที่รั้งตำแหน่ง Master of Ships ในอาณาจักรทั้ง 7 มาตลอด ตั้งแต่สมัยเอกอนผู้พิชิต จนกระทั่งตอนเริ่มซีรีส์เลยค่ะ ประมาณว่าเป็นผู้บัญชาการทหารเรือค่ะ เขาจะมีความผูกพันกับทะเลมาก ในฉากนี้เป็นงานศพนะคะ แล้วก็มีการทิ้งศพลงไปในทะเลตามธรรมเนียมของตระกูล ภาพนี้จะเป็นเดมอนทาแกเรียนถือดาบนะคะ ดาบในตระกูลทาแกเรียนมีอยู่2เล่ม คือ Blackfyre และ Dark Sister เป็นดาบวาเลเรียน ชนิดเดียวกับไอซ์ของเนดสตาร์ก ลองคลอของ Job Snow ที่เอาไว้ฆ่า White Walker Blackfyre เนี่ยเป็นของเอกอนผู้พิชิต ส่วน Dark Sister เป็นของวิเซนยา พี่สาวและภรรยาของเอกอน ก็ถือเป็นดาบที่มีความสำคัญมากๆ เพราะว่าใช้ยึดครอง7อาณาจักรมาได้สำเร็จ และจะต้องถูกส่งต่อให้กับคนในตระกูลทาแกเรียนที่คู่ควรเท่านั้นค่ะ History does not remember blood, it remembers names. ประวัติศาสตร์ไม่เคยจดจำการนองเลือด แต่จดจำเพียงชื่อเท่านั้น ประโยคนี้น่าจะพูดโดยคอร์ลิส วาลาริออนนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ประโยคจบนี้ยิ่งตอกย้ำความกระหายเลือดเข้าไปใหญ่เลยค่ะ เขาจะให้มีการต่อสู้โดยไม่สนใจว่าจะต้องมีผู้ที่หลั่งเลือด ต้องมีความสูญเสียเท่าไหร่ แค่เพราะอยากให้ชื่อของตัวเองเป็นที่กล่าวขานต่อๆไปเท่านั้น ดูตัวอย่างจบครั้งแรกคือตื่นเต้นมากๆ ดูดีไปทุกอย่าง ฉาก CG มังกร นักแสดง costume คือมันดูใช่ไปหมดนะคะ และจ๊อบเนี่ยก็ชอบสีหน้าแล้วก็แววตาของนักแสดงสองคน ที่เล่นเป็นเรเนรา ทาแกเรียน ตอนเด็กแล้วก็ตอนผู้ใหญ่มาก ก็คือมิลลี่ อัลคอก กับเอมมา ดาซี่ ดูแบบหยิ่งผยองอะไรประมาณนี้เลยค่ะ รู้สึกมีความหวังกับซีรีส์นี้อีกครั้งนะคะ รอบนี้ขอให้ทำออกมาได้ดีจนติไม่ได้ อย่าให้เหมือนซีซั่น 8 ของ Game of Thrones เลยเนาะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ